สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ และเหมือนเดิมเช่นเคยนะ เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็บอกกล่าวกันให้ทราบค่ะ เรามาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณนั่นเองนะคะ ดาวพระอังคารได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณพอดีนะในช่วงวันที่หนึ่งมีนาคม แต่การมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ แน่นอนว่าการมาของดาวพระอังคารจะนำโชคนำลาภมาให้คุณ แต่จะต้องบอกให้ค่ะ ให้ชาวลัคนาราศีมังกรเข้าใจว่าดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์นั้นถือเป็นดาวคู่แตกหัก เป็นดาวคู่อริ เป็นดาวที่ไม่ถูกกันนั่นเองค่ะ เลยอาจจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีโชคนะ แต่อาจจะไม่ได้จากตัวเลขที่คุณซื้อเยอะ อาจจะได้จากตัวเลขที่คุณซื้อน้อย หรืออาจจะเป็นโชคจากความเสียหายบางอย่างค่ะ อย่างเช่นถ้าในช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมมีของเสียของพังอะไรเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น นำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับของเสียของพังนั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ค่ะ ดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณด้วยนะคะ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของคุณค่ะ ถ้าข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ถ้าอุปกรณ์ภายในบ้านอย่างเช่นหน้าต่างประตูท่อน้ำรั่วต่างๆที่มันเกิดพังหรือเสียหาย นำตัวเลขที่ข้องเกี่ยวเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงยานพาหนะด้วยนะ เพราะดาวพระดาวพระอังคารนั้นหมายถึงยานพาหนะหมายถึงรถค่ะ ถ้ารถเสียในช่วงนั้นพอดี ถ้าเกิดจะต้องซ่อมรถหรือมีอุบัติเหตุเฉียวชนในช่วงเวลานั้นพอดีนำตัวเลขเหล่านั้นมาลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีโชคจากปัญหาก็เป็นไปได้นะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะคะ คุณจะหาทางออกทางแก้ได้ หรือมีคนเข้ามาช่วยคุณแก้ไขนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใด ใครที่กำลังซ่อมแซมบ้าน ใครที่กำลัง maintenance รถ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งเหล่านั้นอย่างที่สมัยบอกไปนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรหมั่นทำบุญทำทานหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนค่ะ และต้องระมัดระวังของแหลมของมีคม ระมัดระวังเลือดตกยางออกนะ เพราะดาวพระอังคารนั้นก็หมายถึงอาวุธ หมายถึงของแหลมนั่นเองค่ะ ถ้าในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์บริจาคเลือด หรือได้จังหวะพอดีในการบริจาคเลือด อันนี้ถือว่าทำล้อกับดวงชะตามีเกณฑ์ที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เฮงรวยปัง รับทรัพย์ รับโชคในวันที่หนึ่งมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ